อ่านี่ตาของคุณเจษ
รีวิวทอย
รีบูทอยเดี๋ยวเราจะแกะ เราจะแกะมันภายในเสี้ยววินาทีนะครับหนึ่งสองสามปุ๊บปุ๊บนี่เรียบร้อยเสร็จแล้ว
ไม่เขาแก่แล้ว
เสร็จแล้ว
แก่แล้ว อันนี้เราก็แบ่งเลย
แบ่ง
แบ่งอะไรคนละห้า
อ่าห้า
ภูมิก่อนเลยโอเค
ใครอยากได้ไหนก็หยิบเลยนะฮะ
โอเคครับ
แจกแจก
มาเริ่มที่ผมก่อนเหมือนเดิม
เดี๋ยวนะมึงจัดให้มันปิดไปเหมือนป่ะ
ปิด
โอเค
ไม่ไม่เปิดเปิดมาคือเจอเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
เอาเหรอ
จะได้ไวไง
เอาโอเค
เพราะตอนแรกตอนแรกที่มันมามันก็จะเปิดหน้ามาเลย ไม่ได้ไม่ได้ปิดแบบนั้น
อ่ะงั้นบูมค่อยๆเปิด
อุ้ย
โอ้โห
มีมีการคนหนึ่งเนี่ยต้องชอบและอยากได้แน่นอน
มันจะมีคนหนึ่งอยากได้แน่นอนยังไงครับ
นี่เลยนี่
รวมพลคนสีม่วง
ไม่เลยอยู่ในซองนี่พี่อ้นพี่ต้องเอาไปคู่กันหรือเปล่าน่ะ
เออป้ายยาแม่ง
ก็นี่มันสวยมากทุกคนดูการ์ดดิ
มันใช่ว่าสีม่วงหมดปะไม่ใช่เว้ยแม็ก
เกือบหมดแล้ว
เอส เอส อาร์
อ่า S
อ๋อนี่ป่ะ
แม็กอะแม็กอะ
แม็กกับอุลตร้าแมนเซนอนนะ
อืม
เอาประมาณนี้มีแม็กเซนอนใช่ไหมมีลอโซ
ลอโซ
วินป่ะ
วิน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 
แล้วก็คอสมอสสเปซโคนา
ต้องบอกว่าเป็นร่างที่โคตรสวย
ใช่แต่ผมแบบแบบเดียว
โผล่มาแป๊บเดียวแล้วก็ไม่ค่อยได้เก่งด้วย
ใช่
เออโอเคแต่มันก็ยังไม่ถือว่าไรพ่ายยังไม่พ่ายนะ
มันมันไม่แพ้แต่ว่ามันโผล่มา
มันก็ไม่ชนะ
เออมันมันเยอะพี่มันเยอะ
อ่าโอเค
โอเคประมาณนี้อันนี้เก็บไป
เอาไป ของอ้นนะ
ใช่โอ้ยโยนทิ้งเลยเหรอโอ้โห
โอเค อันนี้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะดูก่อน เฮ้ย
โอ้โหไม่ต่อกันเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห อันนี้ตีมอะไรวะเนี่ย แต่ว่าต้องถือว่าของดีไม่แพ้กัน ชึบมี มีลอโซแกรนโจเนียสแล้วก็วิกตอรี่ไนท์นะฮะ ก็วิกตอรี่ไนท์คาดว่าฟิกวานน่าจะออกเร็วนี้วิกตอรี่ไนท์
มันไม่ต่างอะไรกันแล้วเปลี่ยนสีเฉยๆ
ไม่แค่เปลี่ยนสีเฉยๆลอโซ่ร่างนี้ก็มีแล้วเนาะฟิกวาน
มีครับไม่ถึงพัน
ส่วนไอ้ตัวกลางเนี่ยเมื่อไหร่จะออก
ไม่ไม่โชว์ตั้งแต่กาแล็กซี่ไฟ
มันโชว์ ยังไม่ฉาย
เออกาแล็กซี่ไฟสองยังไม่ฉายเลยอ่ะ
เออ
อุ้ยด้านหลังสวยอ่ะ เราต้องดูก่อนอยู่แล้วไง
เออ
นี่ดูด้านหลังนี่โคตรเท่ฉากนี้คือเป็นฉากที่เอ่อพี่กันกำลังรอคอยนะครับเพราะว่ามันขาดแค่ไม่กี่ตัวนะทุกคน
นะไหนอ๋อเออ
โอ้โห
เอออันนี้ดีอันนี้ดี
โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูนะมันมีมันมีการ์ด Ultraman X มีอะไรอีกอะอ่าจีดแมกนิฟิเซนนะครับ ซึ่งเป็นร่างรวมของเซโร่กับเคน
เคน
เซโร่อีกแล้ว แล้วก็เป็นฉากรวม New Generation นั่นเองนี่
เป็นแรป่ะหรือว่าอะไรระดับไหน
มี เอส อาร์
อืม
เออแต่ก็ไม่ได้ไม่ไม่ใช่ เอส อาร์ นะก็เป็นการ์ดแต่เป็นการ์ดธรรมดาก็สวยนะ เก็บสะสมสวยๆเลย
อ่า คืออันนี้มันจะสะสมง่ายในตัวเลย คือไม่ต้องไปแปะอะไรเพิ่มคือสะสมมาเป็นเล่มๆแบบนี้แล้วก็เก็บ
แต่มันมีการ์ด bug ด้วยนะเว้ย
ยังไง
มันมีการ์ด bug ก็คือ อ่า เป็นการ์ดเกาะของ X เนี่ยแหละ
อ่า
มันจะมีเกาะเบมสตาร์มั้ง เกาะเบมสตาร์แม่งเขียนไว้ว่าเซตตอน armor
เฮ้ยเฮ้ยไอไอไอ
กล่องเซตตอนแล้วเขียนว่าเซเบมสตาร์ armor ไม่สลับกัน
ไอ อันนั้นแรในแรนะเว้ยไอแบบนั้นน่ะอาจจะราคาสูง
เออ ในอนาคตอาจจะสูงได้ปะ
อ่ะประมาณนี้ครับ อีกกล่องหนึ่ง
โอ้โห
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 ต้องบอกว่าอันนี้ก็ดีไม่แพ้กันนะฮะมี
นะครับ ลุงแมน
นี่ ลุงแมนหนึ่ง มีจี๊ดรอยัลเมกามาสเตอร์ แล้วก็กรูปซึ่งก็มี
กรุ๊ป กรุ๊ปตัวเขียวๆอะพี่ เป็นเมือกอะ
อันนั้น
ฮะมันอยู่ในเบนเทนพี่
มันบอกมันบอกที่จะเล่นมุกคือนึกว่าจะไปกรูดและแม่งเสือกบอกไปอะไรนะ
กรุ๊ป
กรูปอ่ะโอเค
ก็มันตัวเขียวเหมือนกัน
เออประมาณนี้แหละเอา ก็เฮ้ยยังสวยอยู่ ไอ้กรูปนี่จะเป็นฟอยล์
อันหลังนี่มีพระคลุมทุกตัวเลยนะ
อ่าใช่
ใช่ครับ
แต่เบบี้วุฒไม่มีนะ
โอ้ยอย่าย้ำดิ มันมีพี่
อ่า
ซันตาคลอสอ่ะ
แต่อ่าใช่ <laughs> โอเค ขนาดจี๊ดยังมีร่างนี้ยังมีพระคุม
ใช่แหมโคตรแกงกูเลย
โอเคก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับอันนี้สวยไปต่อ
ไปกันต่อ
อืม
โอ้ย โอ้ย
มีคนอยากได้อีกแล้วไอ้เนี่ย
เออ นี่เลย อุลตร้าแมนเคนตอนหนุ่ม ตอนนี้เขายังไม่ยาว แล้วก็มีดาร์คลูกีเอล
ใช่
แล้วก็คอสมอส มันชื่ออะไรวะ
อีกสิบ
โคโรโคโรนา
โคโรนา
เอ้ย
อีคิด
โคโรนาอีคิบัลล่างสามไม่บ้า มันต้องมีปะวะอ้น
เออเนี่ยต้องพี่ต้องเก็บหรือเปล่านะ
เออ
เนี่ย โอ้โหไป
อืม อ่ะ อันนี้ มี โอ้โห
โอ้ย
<laughs> อันเนี้ยมี
โอ้ยอยากได้หมดเลยอ่ะ
อันนี้มีคนอยากได้แน่นอน
อยากได้หมดเลยอันเนี้ยของ
ซึ่งก็คือมันนี่แหละ
ของกูแน่นอนเลยอันเนี้ยที่พี่เจตจัดเซตไว้ให้ของกูแน่นอนใบเนี้ย
มันมีคนไม่เข้าพวกคนหนึ่งคือไอ้ตรงกลางเนี่ย
เออผมก็อยากได้ใบเนี้ยมันเท่เน็กซัสเท่
มี มีเมบิอุสครบทุกร่างเลยแล้วครบปะวะ
เออครบ ครบปะ
ครบ
ครบดิ
ฮิคาริก็ครบ โอ้โห
เออครบ
ใบใบเดียวนี่คือสุดอะ
เออ two in one
แล้วก็ใบละสองหมื่นมีขาย
ไปสองหมื่นเลยเหรอโห
<laughs> ที่ช็อตตรงนี้
ศูนย์ไม่ค่อยมีค่าไปสองบาทพอนะพี่นะ
โอ้โห แล้วก็มีเน็กซัสจูเนสธรรมดาแล้วก็ฮิคารินะครับผม เดาว่านะ ผมต้องให้มันแน่นอนอันนี้
ใช่ พี่อย่าเอาใส่กล่องออกไว้เลย
ไหนครับ
โอ้ย
โอ้โห เห็นแล้ว โอ้โห โอ้โห
อุลตร้าแมนเน็กซัสอะไรอ่านว่าอะไรวะเอา
เอาแฟนปะ
แอนแฟน
แฟนแอนแฟนเอาแฟน
เออ แล้วก็มี
เฮ้ย
แล้วก็
เอ้ย
ถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วเอาแฟน
ถูกแล้ว
ถูกแบบภาษาอังกฤษไง
เอาอันอันนั้นถูกเออถูกแล้วแล้วก็อะไรอะไอทีทานแล้วก็เป็นเลกูลอสตอนเปิดอะฉากเปิดในกาแล็กซี่อะ
อืมถูกเอาภาษาอังกฤษ โอเคโอเค ทีทาน อืม
ไอการ์ดแบบเนี้ย
อันนี้ก็ใบเดียวจบเหมือนกัน
ไอการ์ดแบบเนี้ยเวลามันครบๆอะมันสวยมากเลยนะ
โอ้โหประชาเปิดตัว แต่อันนี้มันยังไม่มีสักอันเลยนะ
สวยมากเนี่ยมีเลกูลอสมาแล้ว
มีแค่เลกูลอนเนี่ยเออ เฮ้ย
เออใช่
เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยมีซ้ำ
เอาอย่ามีซ้ำได้หนึ่ง
อ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเอามาจัดเซตดีๆ มันก็ได้ครบๆอยู่ อันนี้มีลูปตานกฮูกของเราแล้วก็แมนหนึ่งแล้วก็เน็กซัสซ้ำแมนหนึ่งมันก็เป็น artwork คนละแบบนะ มันมีบางตัวที่แบบเป็นตัวเดียวกันแต่มันจะเป็นคนละท่า ซึ่งก็ยาวๆครับสะสมกันไปนะฮะ บางตัวอาจจะซ้ำแต่ว่าระดับความ rare ก็แตกต่างก็มีอะไรประมาณนี้ โอเค
ผมอยากให้ทุกคนอยากให้มีการ์ดที่ผมบอกว่ามันมันบั๊ก
มีปะวะ ไม่ยังไม่เห็นพวกกล่อง X เลยมีแต่บิตาสปาร์คอาร์เมอร์
เดี๋ยวให้ดูเผื่อเผื่ออาจจะมี
เฮ้ย อันนี้ภาคสามนี่
เฮ้ยเออว่ะปกใหม่ละ
เฮ้ย
นี่เดี๋ยวให้ทุกคนดูนี่มีแมรี่ซ้ำมาหมายถึงแมรี่เจนไม่ใช่
แมนที่เจเอ้ยมึงเป็นอะไรกับสไปเดอร์แมนเนี่ยเฮ้ย
ช่วงนี้กำลังอิน
เออ
แล้วก็มีกิงกะวิกตอรี่แล้วก็อะไรวะเอ่อ
เดลต้า
เซตเดลต้า
เซตเดลต้าไลฟ์คอ
ไลส์คอ
ใช่ป่าวะ
เจสไตรเกอร์
มันทุย
อ๋อโทษที
ไม่ใช่
เออนั่นแหละเดลต้าไรส์คอ
สีปกตินะไม่ใช่สีดำ
เออถ้าถ้าเป็นสีดำจะเป็นเดเซียมไลคอ
เดเซียมไลท์คอ อันนี้ภาคสามเอ้ย ภาคสองภาคสอง
สอง โอ
โอ้
ย้
ยโอ้ยโอ้โห
โอ้ย เฮียเอ้ย
มึง ไอ้ร่างแอนแฟนมึงเอามานี่เลย
เออ
นี่ โอ้โห ผมโอ้ผมผมก็ติ่งเน็กซัสเหมือนกันอะอันนี้มันคือครบแล้วนะ ไอ้เฮียนี่มึงเอามาทำไมเนี่ย เออมึงกวนตีนปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยที่มัวแล้ว
มันอยู่อย่างไงกูใส่ไว้ที่เดิมเลย
อ๋อ แสดงว่าไอ้ที่กวนตีนไม่ใช่เราละแมกนิฟิเซนต์มีเน็กซัสล่างจูเนสจูเนสกับจูเนสบูเฮีย
นี่มันกวนตีนกูวะเนี่ย
ถ้ามึงใส่แอนแฟนมานะ โอ้โห
มึงกวนตีนกูวะเนี่ย
นี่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 คือความสนุกของการเปิดเว้ย
มึงกวนตีนกูวะเนี่ย
เออ โอเค อ่ะ ต่อ
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ อ่ะ เอาไป
อุ้ยก็ดีอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ผมจะบอกว่าถ้าใครรักในซีรีส์อุลตร้าแมนรูปแล้วก็ใบนี้ทุกคนต้องมี
ครบนะ ครบนะจัดเซตดีๆครบแล้วนะ
นี่ครบเฉพาะลอสโซ
เพราะมันที่เราผ่านมามันมีกรูปมีลูมีลูปแล้วก็ไอเนี่ยครบนะ
ยังไม่มียังไม่มีบู
กีโจก็มี
ไม่มีบู
บูเออว่ะมีบู
บูไม่มีมีแต่ลอสโซ
เออว่ะ เออเนาะเออบูต้องมีบูด้วยนี่ว่ะ
มีกิงกา
เชื่อลืมไปไม่ครบครับ
กิงกาสโตเรียมแล้วก็เป็นร่างรวมของลอสโซนะแล้วก็เป็นอุลตร้าแมน เอ็กซ์ แปดสิบนั่นแหละนะครับทุกคน
อันนี้นะฮะของเฮ้ย
อันนี้ไง <laughs> อยู่นี่เอง
และแน่นอนครับเขากลับมาแล้วครับอุลตร้าแมนชัก
<laughs> มันครบไง
เฮ้ยมีครบแล้วนี่ครบเลยบูบูอยู่นี่เออ
บูอยู่นี่นี่เอง
แล้วก็ไอ้ศูนย์เฮ้ยจัดจัดเซตดีๆนี่คือดีเลยเนี่ย
ไม่ละไอ้เสือ ไอ้ชักไอ้ชักมาบ่อยนะ
แล้วการกลับมาอุลตร้าแมนชัก ชอบชอบจริงๆว่ะ
มีครบแล้วว่ามีมีบูมีลอโซ่แล้วก็มี
เออ
มีโจ
อุลตร้าแมนลูปที่แบบที่รวมๆกันเยอะๆครบเลยนะ
ใช่ ครบแล้วปิดลายแล้ว
ซีรีส์อุลตร้าแมนลูปอ่ะ
เออ
แต่เน็กซัสเนี่ย
เน็กซัสนี่ก็
เน็ก
แล้วเน็กซัส
เกือบไม่มีโนอา
ไม่มีโนอา
ไม่มีโนอา
เออแต่ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวถ้าเกิด
เนี่ย
ใครอยากได้พวกเนี้ยมันก็จะแบบอย่างนี้แหละเป็นกาชาเปิดเอามันจะซ้ำบ้างเกินบ้างครบบ้างก็ต้องไปหาเรื่อยๆเออ
คอสมอสแม่งฮาตรงไหนรู้ปะ ของพี่ป่า
เออ
แม่งมีครบทุกร่างขาดร่างหลัก
เออ
ของพี่ของพี่เจ็ดนี่คือมีแต่ร่างยอม
ไม่มีร่างหลัก
ไม่ <laughs> มีร่างหลักของพี่เจ็ดคือมีแต่ร่าง
เอาหมายถึงตัวที่มีร่างเยอะนะ
ร่าง เออร่างเยอะอะคือคอสมอสเราก็รู้ใช่ไหมว่า ไอ้สเปซโคโรนามันก็คือเอาไอ้โคโรนาธรรมดามาเติมนิดหน่อยใช่ไหมพี่เจดไม่มีนั่นแหละ
อืม อืม ครับผมก็ต้องขอบคุณนะฮะสปอนเซอร์ทั้งสองนะเจดรีวิวทอยกับปลาทอปลาโมชั่นทอยปลาโมชั่นทอยปลาทอยนะครับ
มาทอย มาทอย
<laughs> โอเค ก็สำหรับใครที่อยากจะสะสมซื้อของถนัดของบ้านเราอยู่แล้วบ้านเราชอบลุ้นชอบเสี่ยงดวงอะไรกันก็
ใช่ช่วงนี้กำลัง
เรียบร้อย
ช่วงนี้กำลังเป็นกาชา
จริงๆอ่ะมันเป็นกระแสอยู่พักหนึ่งแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำไงขอโทษ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นของเจดใช่ไหมซึ่งของผมก็มี ยังไม่ได้เปิดด้วยก็เดี๋ยว ถ้ากระแสดีก็เดี๋ยวจะกลับมาเปิดอีกแต่จะเปิดคนเดียวหรือเดี๋ยวมากรุงเทพแล้วค่อยเปิดก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะสำหรับเอ่ออะไรนะอนิเมน
อนิเมะ Animate พี่
มันชื่ออะไรนะ
Animate
Animate
Premium Card Collection Ultraman
ของ Animate
ใช่ครับผมก็สายอุลตร้าก็ถ้าชอบการ์ดด้วยก็เรียบร้อยนะฮะ
จริงๆอะผม
สะสมได้เลย
จริงๆผมอยากให้เขาออกไอเป็นแฟ้มมาแล้วก็เอาการ์ดพวกนี้ไปใส่ในนั้นอะไรเงี้ยแต่โอเคแต่โอเคมีใช่ไหม
มี มีนี่ มีนี่ก็ไอชุดแรกไงหรือว่า มีปะวะ เหมือนจะมีนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นแฟ้มแยกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องไปหาแฟ้มแยกเอา
อันนั้น มันเป็นแฟ้ม เออคือ เพราะว่าโอเคมันให้ตัวเปิด
หรือมันต้องแลกซื้อวะ แบบสักอย่างหนึ่งอะโปรโมชั่นหรือเอาเอาแลไปแลกหรือเอาอะไรไปแลกแล้วมันจะมีแฟ้มให้ปะวะ
ไม่แน่
ลืมแล้วจำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่แน่ใจแต่คือคือเข้าใจแหละว่าแบบเขาให้เป็นซองอย่างนั้นมาแต่ว่าพอมันเป็นแฟ้มใหญ่ๆพอพอเราเก็บการ์ดอยู่แล้วไงมันพออย่างเงี้ยมันมันกลายเป็นว่าเราวางมันก็แบบเป็นกองกองอยู่ดีอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเป็นแฟ้มใหญ่ๆมันจะสวยกว่า
อืม
นี่เลยอยากให้มี
อ่าครับผมก็สำหรับใครที่อยากได้ก็น่าจะมีขายมั้งในสะพานเหล็กหรือตามห้าง
ถ้าสะพานเหล็กเนี่ยจะเป็นชั้นสี่ชั้นสี่น่าจะชั้นสี่น่าจะมีขายอยู่
หรือถ้าง่ายกว่านั้นสั่งได้ในเพจออนไลน์ได้ง่ายๆเลยส่งส่งถึงมือมาเปิดกันหนุกๆแบบนี้นะฮะ
ออนไลน์ได้ออนไลน์ในเพจก็ตรงๆเลย
ก็ขอบคุณมากนะฮะที่สปอนมา หมายถึงเจดิวทอยกับปลาทอยนะครับ
ฟังเลยไม่ไม่ใช่
ซึ่ง
โมชั่นทอย
โอโมชั่นทอยนะครับผม อ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะถ้าใครอยากให้เปิดต่อก็กดไลค์กดแชร์เยอะมาดูกันเยอะๆนะครับผมจะได้มาทำต่อนะฮะอ่ะสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับผม
ไว้เจอกันใหม่ next review
รีวิว สวัสดีครับไปแล้ว
สวัสดีครับ มีกิงกิงก่าวมีผ้าคลุมนะเว้ย
ทำไมไหน
เป็นลงอ่ะเป็นกิ้ง
ไอ้ที่มันลงต่อยมวย ไอ้เรื่องผ้าคลุมนี่แบบ พูดยากว่ะเดี๋ยวมันมีเดี๋ยวมันไม่มีคือ ไอ้สำนักเซเว่นมีทุกคน
ใช่
สำนักทาโร่มีคนเดียวคือทาโร่
ไม่มันเป็นอย่างนั้นวะ
ทาโร่มันมีแต่เพื่อนไง แต่เซเว่นมันต้องโตมากับกับมือกับตีนถึงจะได้ เออ
กูไม่อยู่แล้วคนหนึ่งไงที่กูไม่อยากโดนกระทืบอ่ะ